สงครามเกาหลีเนี่ยเป็นเหมือนสงครามตัวแทนนะครับ ระหว่างชาติ ประชาธิปไตย นำโดยสหรัฐ กับ แนวคิดสังคมนิยม นำโดย โซเวียต ปัจจุบันคือรัสเซียนะครับ เป็นสงครามที่ สร้างความสูญเสียให้มวลมนุษยชาติมากมายครับ ทหารไทยเราเข้าร่วมรบในสงครามด้วยนะครับ ได้รับฉายาว่า Little Tiger นะครับ อันนี้เป็น ธงชาตินะครับที่ระลึก ของ ทหารไทยนะครับจริงวีรกรรมของทหารไทยมีมากมายในสงครามเกาหลีนะครับ เรามีทหารเสียชีวิตทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกคนนะครับ ประกอบด้วย ทหารบกถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยสามสิบนะครับที่เหลือก็มาจากเหล่าต่างๆสงครามสร้างความบอบช้ำ ให้มวลมนุษยชาตินะครับ และที่บอบช้ำที่สุดคือชนชาติเดียวกัน ต้องแตกแยกทางความคิด ในเรื่องแนวคิดการปกครองนะครับ ทำให้ต้องสู้รบกัน จนมีความสูญเสียมากมายนะครับ ปัจจุบันนี้ เกาหลีทั้งสองประเทศยังอยู่ในภาวะสงครามนะครับและแบ่งแยกกันที่เส้นขนานที่สามสิบแปดนะครับ ด้านบนเป็นเกาหลีเหนือปกครองระบอบสังคมนิยม นะครับใช้ลัทธิเชจู เชิดชูผู้นำนะครับส่วน ด้านใต้ก็คือเป็นประเทศเกาหลีที่เรารู้จักกันคือเกาหลีใต้นะครับปกครองระบอบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดี นะครับ นี่เป็น สงครามเกาหลี อนุสรณ์สถานสงครามเกาหลีนะครับ ผมจะให้ดูธงชาติไทยครับ อันนี้จะเป็นธงชาติไทยเราครับปลิวไสว อยู่ณสงครามเกาหลีนะครับทหารไทยได้สร้างวีรกรรมนะครับมากมายในสงครามครั้งนี้นะครับ